ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ห้าสิบสอง หลังจากการต่อสู้รอบแรกจบลงคู่ต่อต่อไปก็ทยอยถูกเรียกขึ้นไปบนสนามเรื่อยๆและเมื่อนั่งดูมาได้กว่าสามชั่วโมงไปลู่หลินก็เริ่มรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อ ซึ่งก็แน่นอนแหละว่าสำหรับคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าอย่างเขาการต่อสู้ของศิษย์ระดับยอดยุทธที่ราวกับเด็กเล่นรำดาบนั้นมันไม่น่าดึงดูดเลยแม้แต่น้อย มันไม่เหมือนกับในหนังหรือการ์ตูนที่เวลาต่อสู้กันแล้วจะมีเอฟเฟกต์เปี้ยงป้างตระการตาอันน่าเร้าใจออกมาให้ผู้ชมได้ตื่นตา ซึ่งอันที่จริงการต่อสู้แบบนั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยในโลกใบนี้เพียงแต่ลาศิษย์ตรงหน้านี้ยังมีระดับบ่มเพาะที่ไม่สูงมากนัก จึงไม่อาจจะทำอะไรที่ดูหวือหวาได้ เพราะการจะทำอะไรแบบนั้นมันต้องใช้ปราณยุทธและพลังวิญญาณจำนวนมหาศาลถึงจะก่อรูปพลังปราณขึ้นมาได้ และถึงแม้บางเคล็ดวิชาจะสามารถทำอย่างที่ว่ามาได้แสงสีและพลังทำลายของมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนักเหมือนกับเคล็ดวิชาของสำนักเทียนหลงที่ระบบมอบให้เช่นหมัดเทียนหลง แม้จะควบแน่นปราณยุทธจนมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ แต่หากขอบเขตผู้ใช้วิชายังอยู่แค่ระดับยอดยุทธมันก็ไม่ต่างอะไรไปจากกลุ่มควันจางๆกลุ่มหนึ่งที่ลอยอยู่ในอากาศ อีกทั้งตัวผู้ใช้วิชาเองก็ใช่ว่าจะใช้วิชาได้อย่างไร้ขีดจำกัดด้วย ดังนั้นการต่อสู้แบบฉูดฉาดแบบในการ์ตูนจึงเป็นเรื่องยาก ซึ่งไปลู่หลินเองก็รู้เรื่องนี้ดีแต่ก็คงจะเป็นความเคยชินกับตักกันในโลกก่อนที่ฝังหัวเขาอยู่ละมั้งที่ทำให้เขาเผลอลืมไป เพราะถึงยังไงขนาดตอนเขาสู้เองก็ไม่ได้ทำอะไรเปี้ยงป้างแบบที่เขาคิดอยู่ในตอนนี้เลยแม้แต่น้อยแถมยังใช้แต่วิธีขี้ขลาดเสียเป็นส่วนใหญ่อีกในตอนที่ไปจัดศึกกับหอจินซู ถึงแม้เรื่องความอลังการนั้นมันจะไม่สามารถดึงดูดความสนใจของไปลู่หลินได้ในการประลองระดับนี้ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไปลู่หลินรู้สึกสนใจขึ้นมาได้ ไม่สิจะเรียกว่าสนใจก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าสงสัยจะเข้าท่ากว่า กว่าสามชั่วโมงที่เขาได้ดูการประลองในครั้งนี้เขาได้เห็นการต่อสู้ที่ระดับขั้นไม่ใช่การตัดสิน ในหลายๆคู่คนที่ระดับสูงกว่าหนึ่งหรือสองขั้นนั้นกลับแพ้คนที่ระดับต่ำกว่าเสียอย่างนั้นและมีบางคู่ที่มีพลังอยู่ในระดับเดียวกันกลับพ่ายแพ้ให้กับคู่ต่อสู้ที่มีระดับเหมือนกันไปอย่างง่ายดาย แล้วยิ่งกับศิษย์ของเขาด้วยแล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่ในรอบแรกของกลุ่มสี่เหลยจี้ต้องเจอคู่ต่อสู้ระดับยอดยุทธขั้นสี่ ซึ่งเพียงการออกตัวครั้งเดียวเพียงเท่านั้นเหลยจี้ก็ซัดคู่ต่อสู้ปลิวออกนอกสนามไปภายในเวลาไม่กี่วินาทีทำเอาคนดูถึงกับช็อกกันทั้งสนาม โลกนี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันทำไมคนที่มีระดับพลังน้อยกว่าถึงแข็งแกร่งกว่าได้หลายยอดยุทธขั้นสองต่อยยอดยุทธสี่ดาวหมัดเดียวจอดอีกฝ่ายเล่นบ้าอะไร หรือเห็นว่าเหลยจี้เป็นลูกศิษย์ของเขาก็เลยยอมแพ้เพื่อเอาใจเพราะถึงยังไงข่าวหรือเรื่องเขากับลูกศิษย์ก็ดังไปทั่วทั้งเมืองแล้วการที่เขาจะคิดแบบนี้ก็ไม่แปลก แต่ว่าคู่อื่นก็เป็นเหมือนกันนี่นาคนระดับต่ำกว่าชนะคนระดับสูงกว่าถึงจะบอกว่าเป็นแค่ขั้นย่อยแต่ระดับพลังมันก็ยังถือว่าสูงกว่าอยู่ดีไปลู่หลินคิดอยู่ในใจ แต่เมื่อคิดแล้วหาคำตอบไม่ได้เขาจึงหันไปหาหวังหง เอ ไอ ตอบคำถามประจำทริป เจ้าสำนักหวังจากที่ข้าดูการประลองนี้มาข้ามีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งจึงอยากจะถามท่าน เชิญท่านกล่าว คือว่าทำไมผู้เข้าแข่งขันที่ระดับต่ำกว่าถึงเป็นฝ่ายชนะซะส่วนใหญ่ละหากไม่นับคนจากสี่สำนักที่ผู้คนพูดกันยอดยุทธขั้นสี่กับขั้นห้าจากสำนักอื่นก็เทียบกับพวกระดับสองระดับสามแทบไม่ได้เลยนะไปลู่หลินถามอย่างสงสัย ได้ยินเช่นนั้นหวังหงก็นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างไม่แน่ใจว่า เจ้าสำนักไปตามความคิดของข้าระดับขั้นย่อยของขอบเขตยอดยุทธนั้นความต่างของพลังมันไม่ได้มากมายอะไรเลย ดังนั้นตัวบ่งบอกความแข็งแกร่งของระดับยอดยุทธนั้นไม่ใช่ระดับพลังแต่เป็นพื้นฐานการต่อสู้ อะไรความต่างของพลังไม่เยอะเหรอเราจำได้นะว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มบ่มเพาะทุกๆขั้นย่อยที่เราทะลวงผ่านพลังของเราจะเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้าอย่างน้อยก็เท่าตัวเลยนะแบบนั้นคือไม่ต่างเหรอไปลู่หลินนึกสงสัย ติ๊งเรียนนายท่านหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ท่านท่านสงสัยอยู่คือเคล็ดวิชาบ่มเพาะ เคล็ดวิชาบ่มเพาะหรือ ถูกต้องไม่เพียงเคล็ดบ่มเพาะจะทำให้วิชายุทธที่เข้าคู่กันได้รุนแรงขึ้นเพียงเท่านั้นแต่หากเคล็ดบ่มเพาะนั้นเหมาะสมกับรากวิญญาณของผู้ฝึกแล้วพลังปราณที่มีก็จะหนาแน่นกว่าในปริมาณที่เท่ากันด้วย อีกทั้งความราบรื่นในการบ่มเพาะก็จะมีมากกว่าผู้บ่มเพาะอื่นๆที่มีเคล็ดบ่มเพาะที่ไม่เข้ากับรากวิญญาณของตน เอาง่ายๆเลยหากรากวิญญาณเคล็ดบ่มเพาะและวิชายุทธทั้งสามอย่างนี้เหมาะสมกันประสิทธิภาพของคนผู้นั้นก็จะมากกว่าคนอื่นๆใช่หรือไม่ไปลู่หลินกระซิบถาม จะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้หลักการนี้ความเข้ากันได้ของพวกเขาจึงไม่สมบูรณ์อีกอย่างความแตกต่างของขั้นย่อยนั้นมันจะเห็นอย่างชัดเจนก็ต่อเมื่อมันเป็นขอบเขตที่อยู่ในระดับสูงอย่างพวกราชันยุทธถึงจะเห็นความต่างกันอย่างชัดเจน ถ้างั้น ระบบรู้ว่านายท่านจะถามอะไรอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ลูกศิษย์สายตรงของท่านมีรากวิญญาณที่สัมพันธ์กันแล้วขาดเพียงแต่วิชายุทธก็เท่านั้นความแข็งแกร่งของพวกเขาก็จะปลดปล่อยพลังต่อสู้ให้ถึงขีดสุดในระดับนั้นๆอย่างแท้จริง ส่วนศิษย์สาวกในสำนักเคล็ดบ่มเพาะของพวกเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับค่อนข้างสูง เพราะลมปราณกระแสพิสุทธิ์ถือเป็นเคล็ดบ่มเพาะที่มีความเป็นกลางสามารถเข้ากันได้กับรากวิญญาณทุกชนิดและควบแน่นปราณได้บริสุทธิ์กว่าวิชาอื่นมาก หากให้เทียบกันเป็นค่าตัวเลขโดยประมาณแล้วเคล็ดบ่มเพาะที่เหมาะสมกับรากวิญญาณจะมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลมปราณกระแสพิสุทธิ์ก็อยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับว่าตัวเลขสูงมากเมื่อเทียบกับเคล็ดบ่มเพาะที่ไม่เข้ากับรากวิญญาณยกตัวอย่างหากผู้บ่มเพาะมีรากวิญญาณธาตุไฟฝึกเคล็ดบ่มเพาะธาตุไม้ดินหรือสายฟ้าประสิทธิภาพที่มีก็เพียงแค่ ห้าสิบถึงเจ็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นธาตุที่ข่มกันแล้วหลักก็ประสิทธิภาพที่ได้ก็มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้น ธาตุที่ข่มกันสินะ ใช่น้ำข่มไฟไฟข่มไม้ไม้ข่มดินดินข่มสายฟ้าส่วนสายฟ้าก็ข่มธาตุน้ำหมายความว่าคนที่มีรากวิญญาณธาตุไฟเมื่อไปฝึกเคล็ดบ่มเพาะธาตุน้ำความแข็งแกร่งที่ได้ก็มีเพียงแค่หนึ่งในสิบส่วนงั้นสินะ ถูกต้องแถมการใช้เคล็ดบ่มเพาะจากธาตุที่ข่มรากวิญญาณอาจจะเจออาการแทรกซ้อนต่างๆตามมาอีกด้วยอย่างดีที่สุดก็แค่ฝึกไม่ได้แต่อย่างแย่ก็ถึงขั้นพิการได้เลยทีเดียว พิการเลยเหรอไปลู่หลินถึงกับอุทานออกมา หืออะไรใครพิการหวังหงถามออกมาด้วยความตกใจ ท่านหมายถึงเด็กหนุ่มในสนามหรือแต่เขาแค่โดนเตะไปสองสามทีเองไม่ใช่หรือจะพิการได้ยังไงหวังหงมองสลับระหว่างสนามประลองกับไปลู่หลินอย่างงงงวย เห็นเช่นนั้นไปลู่หลินก็ได้แต่ยิ้มเจือนๆไม่ใช่หรอกข้าแค่คิดอะไรขึ้นมาได้น่าขอโทษที เป็นเช่นนี้นี่เองข้าก็ตกใจนึกว่าเด็กหนุ่มคนนั้นใช้วิชาลูกเตะอะไรที่น่ากลัวเสียอีกหวังหงพูดพร้อมรอยยิ้มก่อนจะหันกลับไปดูการประลองบนสนามต่อ เดี๋ยวนะแล้ววิชาของฉันล่ะจะว่าไปฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันมีรากวิญญาณอะไรแล้วเข้ากับวิชาบ่มเพาะไหมไปลู่หลินถามอย่างเบาเสียง เจ้าระบบนี้นอกจากคนธรรมดาทั่วไปแล้วก็มีเพียงแค่ศิษย์ในสำนักเท่านั้นที่เขาสามารถมองรากวิญญาณของพวกเขาผ่านระบบได้ ซึ่งมันก็น่าแปลกทั้งที่ดูรากวิญญาณของคนธรรมดากับลูกศิษย์ในสำนักได้แต่เขาไม่สามารถใช้ระบบตรวจสอบผู้บ่มเพาะทั่วไปได้ยิ่งคิดก็ยิ่งประหลาดใจเจ้าระบบนี้มันใช้ตรรกะแบบไหนกัน แม้แต่ข้อมูลของเขาเองก็มีเพียงแค่ชื่อกับขอบเขตบ่มเพาะเท่านั้นที่ระบบแสดงออกมาแต่รากวิญญาณเขากลับไม่เห็น แม้เขาจะค่อนข้างมั่นใจว่าเคล็ดบ่มเพาะของเขานั้นไม่ขัดกับรากวิญญาณของเขาก็เถอะแต่เขาก็ยังอยากรู้อยู่ดีว่ารากวิญญาณของเขาคือธาตุอะไรทั้งทั้งที่ลูกศิษย์ทั้งห้าของเขาได้เคล็ดวิชาบ่มเพาะที่บ่งบอกธาตุชัดเจนขนาดนั้นแต่ของเขากลับไม่ใช่แบบนั้น เรียนนายท่านรากวิญญาณของท่านนั้นพิเศษไม่ใช่รากวิญญาณปกติของธาตุทั้งห้าแต่เป็นการคงอยู่ร่วมกันของหยินและหยางที่บริสุทธิ์หากให้เรียกก็คงจะเรียกว่ารากวิญญาณสองขั้ว สองขั้วหยินและหยางแบบนี้หมายความว่าฉันแข็งแกร่งสุดๆไปเลยใช่ไหมไปลู่หลินเริ่มลิงโลด ก็ไม่เชิงเพียงแต่อย่างน้อยท่านก็จะหลุดพ้นจากการข่มกันของธาตุทั้งห้าท่านจะไม่อ่อนแอต่อเคล็ดวิชาใดๆเป็นพิเศษอีกอย่าง อีกอย่างอะไรไปลู่หลินถามขึ้นเมื่อเห็นว่าระบบไม่พูดต่อ ไม่มีอะไรระบบแค่อยากให้ท่านขยันมากกว่านี้ทั้งการเพิ่มระดับฝีมือแล้วก็ภารกิจด้วยเพราะดูเหมือนว่านายท่านจะดูเกลียดคร้านมากเกินไป อะไรนะฉันฝึกของฉันทุกคืนแค่นี้ไม่พอหรือไงไปลู่หลินกรอกตาใส่หน้าต่างระบบ นายท่านไม่ใช่ว่าท่านอยากเป็นราชันยุทธเร็วๆหรอกหรือท่านควรจะเพิ่มระยะเวลาของการบ่มเพาะในแต่ละวันนะเอาแต่นอนกลิ้งไปกลิ้งมามันเสียเวลาโดยใช่เหตุ นี่แก ท่านก็น่าจะรู้ว่าในมิติเต๋าของท่านตอนนี้พลังวิญญาณมันหนาแน่นขนาดไหนหากท่านเพิ่มเวลาบ่มเพาะอย่างน้อยเป็นวันละแปดชั่วโมงล่ะก็ไม่กี่เดือนหรอกระบบรับประกันได้เลยว่าท่านจะต้องทะลวงผ่านระดับขึ้นไปขอบเขตมหายุทธได้อย่างแน่นอน ได้ยินเช่นนั้นไปลู่หลินก็ไม่คิดจะเถียงอะไรเขาเองก็รู้ดีว่ามิติเต๋าของเขาตอนนี้มันเป็นยังไง พวกลีน้อยได้ดูแลย่าจิตวิญญาณอยู่เป็นประจำจนจำนวนของพวกมันมีมากถึงยี่สิบต้นแล้วในเวลานี้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามมันก็เป็นความเคยชินของเขาไปแล้วที่จะบ่มเพาะพลังในตอนกลางคืนวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงลูกศิษย์ของเขาเองก็ทำแบบนี้เช่นกันก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาอะไรเลย อีกทั้งเขาก็เห็นอยู่ว่าลูกศิษย์ของเขาเองก็พัฒนาได้เร็วกว่าคนอื่นอีกด้วยแล้วแบบนี้จะมาว่าเขาว่าเกลียดคร้านได้ยังไง ไปลู่หลินยังคงคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาจัดเวลาเหมาะสมแล้ว แต่หากใครมาได้ยินความคิดของไปลู่หลินเข้าหลักก็พวกเขาคงจะได้กระอักเลือดตายกันเป็นแถบๆมันก็จริงอยู่ว่าเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันมันก็ดูเหมาะดีสำหรับผู้บ่มเพาะในระดับแรกเพราะถึงยังไงผู้บ่มเพาะที่เพิ่งเข้าสู่เส้นทางนี้เริ่มแรกก็จะเน้นไปที่การฝึกร่างกายเสียส่วนใหญ่ แต่หากมีขอบเขตพลังที่สูงขึ้น เวลาในการบ่มเพาะนั้นก็ควรจะเพิ่มขึ้นเช่นกันซึ่งผู้บ่มเพาะทุกคนที่อยู่ในระดับจิตยุทธขึ้นไปนั้นพวกเขามักจะใช้เวลาในการบ่มเพาะอย่างน้อยแปดชั่วโมงต่อวันนั่นคือขั้นต่ำซึ่งหลายคนก็ฝึกยาวเป็นวันๆเสียด้วยซ้ำแต่พวกเขาก็ทะลวงผ่านขึ้นเป็นบรรพชนยุทธกันไม่ได้เพราะความหนาแน่นของจิตวิญญาณในดินแดนมีน้อยเกินไป หากมีคนรู้ว่าไปลู่หลินฝึกแค่วันละสี่ชั่วโมงหลักก็คนพวกนั้นคงจะสาปส่งไปลู่หลินจนกลายเป็นวิญญาณแค้นแน่ๆคนอื่นเขาพยายามแทบตายแต่ก็เป็นได้แค่จิตยุทธง่อยๆแต่ชายหนุ่มผู้นี้กลับใช้เวลาแค่วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นก็อยู่เหนือหัวพวกเขาไปแล้วใครบ้างจะไม่ริษยา นายท่านเชื่อระบบเถอะแค่เพิ่มเวลาบ่มเพาะนิดหน่อยไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยมันจะเป็นผลดีกับท่าน เห็นระบบขยันขยอไปลู่หลินก็ไม่คิดที่จะปฏิเสธเพราะถึงยังไงนอกจากฝึกเคล็ดให้เก๊กในตอนเย็นแล้วเวลาส่วนใหญ่ของเขาก็เอาแต่นอนเอื่อยเฉอยอยู่ตลอดตัดมันไปเพิ่มเวลาบ่มเพาะก็ดูจะเข้าท่ากว่าจริงๆโชคดีที่โลกนี้ไม่มีพวกสมาร์ทโฟนกับอินเทอร์เน็ตไม่งั้นแล้วสี่ชั่วโมงของการบ่มเพาะก็ดูจะเยอะไปด้วยซ้ำ ก็ได้ฉันจะทำตามที่แกบอก ท่านช่างมีความคิดที่ดีเลิศจริงๆระบบกล่าว ไม่ต้องมาแสดงไปลู่หลินเบ้ปาก เจ้าระบบนี้รู้จักการพูดประจบตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากตัดสินใจเรื่องดังกล่าวได้แล้วไปลู่หลินก็หันความสนใจไปที่บนสนามต่อซึ่งดูเหมือนจะเป็นคู่สุดท้ายยอของวันนี้แล้ว และในวันแรกนี้การประลองก็จบลงที่ผู้เข้าแข่งขันได้เข้าประลองกันไปคนละสองรอบ ซึ่งผลงานในวันนี้นั้นคนจากสำนักประกายหยกสำนักกระบี่ใต้สำนักผ้าแพรและสำนักขุนเขาสี่สำนักใหญ่ล้วนได้ชัยชนะทั้งสองรอบเป็นไปตามคาดของผู้ชม ไม่เพียงเท่านั้นม้ามืดที่ผู้คนจับตาดูเองก็ได้ชัยไปอย่างสวยงามเช่นกันซึ่งนั่นก็คือซูเหมยและเหลยจี้ส่วนคนอื่นๆที่เหลือของเขตตะวันออกนั้นล้วนชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเพราะพวกเขาต้องเจอกับศิษย์จากสี่สำนัก หลังการประลองจบลงก่อนจะกลับโรงแรมเขาได้มอบหลอดแก้วอันหนึ่งให้กับศิษย์ทั้งสอง ในตอนแรกซูเหมยและเหลยจี้ต่างก็มองหน้ากันอย่างสงสัยเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่รับมานี้คืออะไร จนไปลู่หลินได้บอกว่ามันช่วยให้หายเหนื่อยได้พวกเขาจึงดึงจุกออกแล้วดื่มมันเข้าไป หลังจากเห็นเด็กทั้งสองดื่มของเหลวในหลอดแก้วเข้าไปแล้วไปลู่หลินก็เอาหลอดแก้วที่ว่างเปล่านั้นกลับคืนมา จากนั้นเขาก็เดินนำทุกคนกลับโรงแรมไปทั้งอย่างนั้น ระหว่างทางเด็กทั้งสองรู้สึกประหลาดใจมากพวกเขารู้สึกว่าความเหนื่อยล้าของพวกเขานั้นมันกำลังปลิวหายไปในทุกๆย่างก้าวของพวกเขามันมีความรู้สึกเบาสบายเหมือนเพิ่งได้อาบน้ำเสร็จใหม่ๆเมื่อเด็กทั้งสองรู้สึกได้เช่นนั้นความตื่นเต้นที่ได้พบสิ่งใหม่ก็ทำให้พวกเขารู้สึกกระดิกระดาขึ้นมาพวกเขากระโดดโลดเต้นไปมารอบตัวไปลู่หลินพลางถามเกี่ยวกับของที่พวกเขากินเข้าไป ซึ่งไปลู่หลินก็บอกไปแค่ว่ามันเป็นเครื่องดื่มประเภทหนึ่งที่เขาทำมันขึ้นมาจากสมุนไพรและเขาก็ตั้งชื่อมันว่า บี ศูนย์ ศูนย์ สาม แม้จะไม่เข้าใจความหมายของชื่อดังกล่าวแต่เด็กทั้งสองกับคนจากเขตเฟิงอยู่คนอื่นๆก็ไม่ได้คิดที่จะตั้งคำถามอะไรกับมัน ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่